นี่ฮะ ก็ซื้อคอยมาใหม่นะครับเป็นคอยจุดระเบิดนะครับ ดูครับ แกะกล่องเลยนะฮะ สั่งตรงจาก เยอรมัน ชักใช่ไม่ใช่นะครับมั่วไปก่อนนะ นี่ฮะแกะยังพิถีพิถันนะครับนี่บูบะบูบะนี่มีโฟมกันกระแทกมาอย่างดี อันนี้อะไรครับ แกะออกก่อนครับ อ๋อเป็นปลั๊กครับ
เฮ้ย ใช่เปล่าวะ
โอ้แถมปลั๊กมาด้วยนะฮะ
เฮ้ยปังหัวฉีด
อ๋อที่เราเปลี่ยนไปนะครับเขาแถมมาให้ด้วยครับ
เพราะตัวเก่าเปลี่ยนแล้วไง
รู้เป็นอะไรก็อย่างดีเลย
ตั้งใจอยู่แล้ว
อ๋อตั้งใจเอาด้วย อ๋อมีก็มีสี่หัวนะครับแล้วแกะก่อนนะหัวหนึ่งฮะ ดูครับ
โอ้สภาพใช้ได้
โอ้ ของใหม่นะก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ คอย
โอ้
ก็คือรอนะครับแต่นี่เป็นคืออันนี้รอไม่ได้ครับเพราะเป็นคอยจุดระเบิด
นี่ครับ เป็นตัว R
นะฮะ เป็นตัว R
ครับผม เป็นตัว R
เนื่องจากอะไรครับ
ของเก่ามันจะเป็น K20 ธรรมดา
K20 ธรรมดาตัวนี้เป็นตัว
แต่นี้เป็น
R
K20 ตัวไทย R
ตัวไท R เดนโซ่
ไฟจะแรงกว่า
ไฟจะแรงกว่านะฮะโอ้โห นี่นะไฟจะแรงกว่าด้วยนะครับ ก็จะแกะทั้งหมด4หัวนะครับ
เขาว่านะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจริงไม่จริง
ต้องลองครับของนี้ต้องลองฮะ
เพราะว่าไฟมันแรงกว่า
ว่าไฟแรงกว่า จะแรงกว่าในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นคอยหัวเทียนของรถรุ่นอะไรครับ
รหัสเครื่องมัน K20
K20
A ฝาแดงไท R
อ๋อ K20 A ฝาแดงไท R นี่นะครับ นี่ฮะอ๋อหัวที่สองครับ
โอ้ใหม่ใหม่ครับใหม่ใหม่มาก
โอ้กิฟกิฟเลยครับกิฟกิฟเลย
ใหม่มากเลยครับ
นี่ฮะจัดเรียงไว้ครับจัดเรียงไว้แบบนี้นะฮะ ของใหม่ครับของใหม่ ของใหม่ ใส่ มีโอ้โหน็อตแค่4ตัวนะครับก็ใส่ได้แล้ว
ว่าคอยพวกเนี้ย ทำไมผมถึงเลือกใช้
ครับ
ถูก
มันถูก
หาง่าย
แล้วก็
อย่างตัวไทอาร์เนี่ยไฟแรงๆเนี่ย ตกตัว300ครับ
ตกตัวละ300เลยใช่ไหม
รับประกันด้วย
โอ้ ว่าของแรงนะครับ ของแรง นะฮะ ชอบกระจัดประหยัดทำไม เก็บออกมาแล้วโอ้โห
ใหม่มากใหม่มากสภาพ ใหม่จริง
ของดีครับของดี
ร้านนี้เขาส่งคลิป test ให้ดูแล้วนะครับ
นะฮะ
มีส่งคลิป test ให้ดูแล้ว
อ๋อมี test ทุกหัวให้ดูด้วย
ครับผม
นี่ฮะ คอยหัวเทียนนะฮะ
เดี๋ยว
คอยจุดระเบิดครับคุณ
ขอเวลาถอดตัวเก่าสักครู่เดี๋ยวเอามาเทียบไปดูว่า ตัว R กับตัวเก่ามันจะเป็นยังไง
ครับผมครับ นะเปรียบเทียบครับ
นี่ครับเปรียบเทียบนะครับ ตัวธรรมดาจะขึ้นว่า นี่ตรงนี้
ฮะต่อลงไม่ต่ำเลย โอเคตัวธรรมดาจะขึ้นว่า
TC 28A
TC 28A
ของใหม่
ตัวใหม่
จะเป็นเดนโซ่แล้วก็มีตัว R
โอ้โหนะฮะ Made in
Japan
Japan นะครับ ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอน
แล้วก็ test ให้ทุกหัวครับ
test ให้แล้วนะครับเนี่ยมีรับประกันจากทางร้านด้วย
ถามว่าเปลี่ยนทำไม ผมก็ไม่รู้ของเก่าเสียไม่เสียเพราะผมเช็คไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลยเพราะตัวหนึ่งมันแค่300ครับแนะนำ
300 4 3ก็12นะครับ 1,200 บาท ถูกไหมฮะ
ครับผม
ชี้เป้าได้ไหมครับร้านไหนครับ
ลาซาด้าครับ
อ๋อแอปสีม่วงๆส้มๆนะครับ ตามไปได้เลย โอเคฮะ
ขายตัวชุดแปลงนะชุดแปลงจะมีชุดแปลงให้เลยครับ
อ๋อมีชุดแปลงมาด้วยนะครับเนี่ย มีชุดแปลงมาเลยนะครับถือว่าโอเคมากเลยครับถ้าไงเดี๋ยวใส่แล้วจะสตาร์ทให้ดูครับ เนี่ยตอนนี้ก็ดำเนินการใส่แล้วครับ ใส่นะครับแล้วก็จะล็อกทุกหัวนะครับ นี่ ใส่บูบะบูบะทั้ง4คอยเลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กครับ
ชุดแปลงนี่ก็ในกลุ่ม Civic Dimension ครับ
ครับ Civic Emission นะครับชุดแปลงครับ
รู้สึกว่าจะมาพร้อมคอยตัวเก่า ราคาไม่แน่ใจ1,600หรือ1,800นี่แหละครับ
โอ้โหนะชุด
มาครบชุด
แปลงนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมมาทั้งคอยมาทั้งชุดแปลงนี้เลย
โอ้โหแจ๋วเลยฮะ แล้วก็จะต้องล็อก นะครับ สี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวล็อกเสร็จเดี๋ยวลองให้ดูครับ